ไข่หวานจะไปกินข้าวกับเขาไหมเดี๋ยวโต้งมันกัดเอาลูก เดี๋ยวแม่เอาไปให้ลูกไข่หวาน จิกมาเลยลูกไข่หวานจิกมาเลยมีตัง มีตังทำพี่เขาทำไม มีตังไข่หวานจิกเลยเออจิกตูดมาเลยลูกจิกตูดมาเลยลูกจิกตูดมันเลยลูกจิกตูดมัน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  เออจิกตูดจิกขามันเลยลูก อย่ายอมมันลูกอย่ายอมมัน พี่เขายิ่งขาเจ็บอยู่นั่นน่ะน่ะน่ะ เอาละเอาละทำพี่เขาอีกแล้ว ไข่หวานจิกเลยไข่หวานอย่ายอม มีตังอย่าทำพี่เขาเจ็บนะ แน่แน่ แม่เพียนะนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเขาจะจิกตาเอานะลูก นั่นเห็นไหมเห็นไหมจิกหน้าเลยจิกตาเลยเห็นไหม อย่างเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม พี่หวานเขาใจดีแค่ไหนนั่นน่ะเขาไม่ค่อยทำนั่นน่ะ มีตัง แกล้งพี่เขาอยู่นั่นน่ะอยากเล่นกับพี่เขา พี่เขาก็ใจดีพี่เขาก็ไม่ค่อยทำนั่นน่ะพี่เขาอ่ะ ถ้าพี่ใจไม่ดีนะพี่จิก เล่นงานแล้ว โอ้ไข่หวานมาหาแม่มาเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ลูก มีตังพอพี่เขาเจ็บลูก อย่าเล่นอย่าเล่นพี่เขาเจ็บขาอยู่น่ะเห็นไหมเห็นไหม มีตัง มีตังโอ้พี่ไข่หวานก็ใจดีนั่นนะอย่าจิกตาน้องเขานะลูกอย่าจิกตาน้องนะจิกขามันลูกจิกขามัน อย่าจิกตาลูก มาหาแม่มามาหาแม่นะมา หวานมาหาแม่ลูกมา อ๋อคนเก่งมาหาแม่เลยอ๋อคนเก่งมาหาแม่มา ป่ะเดี๋ยวกินบนบ้านดีกว่าลูกไม่งั้นเดี๋ยว โดนแย่งตีปีกทำไมลูกจะเอกเหรอลูก ตีปีกจะเอกเหรอคะ เอกเอก หนูจะเอกเหรอลูก โอ้หนูจะเอกเหรอลูกอ่ะเอกสิเห็นไหมไอ้โต้งมันเอกไปแล้วเห็นไหม อ่ะเอกสิเอกทีหนึ่งเอกทีหนึ่ง เอกเลยลูกเอกเลย เอกไหม เอกไหมครับ เอกไหมครับ มาหาแม่มาเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้มา มาลูกเดินมาหาแม่อีกเร็ว มาเร็วๆเดี๋ยวแม่พาไปแอบกินเลยเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยมาแย่งอ่ะเร็วเดี๋ยวน้องๆมาแย่ง เห็นไหมโต้งมันแย่งไปแล้ว ให้หนูไม่เอกอ่ะลูก เหนื่อยไหมลูกโอ้โหหนูวิ่งมาเหนื่อยใช่ไหมคะเอามาหาแม่อีกลูกมา ขาเจ็บแต่พยายามจะเดินมาหาแม่โอ้ลูกคนเก่งมา โอ้มาหาแม่ปะเดี๋ยวแม่อุ้มไปกินบนบ้านดีกว่าปะ เดี๋ยวโดนน้องๆแย่ง น้องพี่ก็ใจดีเวลาน้องๆมาแย่งก็ไม่อยากจะกินก็ปล่อยให้น้องกิน แม่โต้งมันเอ๊กเอ๊กไปแล้วลูกเดี๋ยวแม่พาไปกินบนบ้านนะ น้องคนเก่ง น้องคนเก่ง โอ้ทำไมต้องตีปีกด้วยลูกตีปีกเพื่อ ยังไงลูกพยุงตัวเหรอลูก โอ้ยังไงคะ จะเอกหรือเปล่าล่ะก็เอกสิลูก แม่รอฟัง อ่ะแม่รอฟังนะ ลูกจะเอกเหรอครับ เอกไหม เอกไหมครับมีแรงเอกไหมลูก เห็นไหมเอโต้งมันเอกแย่งอ่ะลูกมาเดินมาหาแม่ทางนี้ลูก ไปไหนคะไม่ไปลูกไม่ไปมาหาแม่มาหาแม่ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ มาหาแม่นี่ทางนี้หันหน้ามาหาแม่ลูก ไข่หวาน อ๋อหนูหิวน้ำเหรอลูก เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ดีๆลูก ตรงนั้นมันน้ำน้อยลูกเดี๋ยวน้ำในกระมังดีกว่าลูกเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้ อันนี้ลูกอ่ะ อันนี้ลูกอ่ะกินในกระมังลูกน้ำในกระมังเยอะกว่า กินน้ำในกระมังลูก อ๋อคอแห้งใช่ไหมลูก จิบน้ำคำหนึ่งใช่ไหมอ่ะจิบน้ำในกระมังลูกในกระมัง เอาในกระมังลูก อ๋อเอกเอกแล้วเหรอลูกโอ้เอกออกมาแล้ว กินไหมน้ำไม่กินเหรอลูกอ่ะเดี๋ยวงั้นกินข้าวเดี๋ยวแม่